AUDI FAMILY
ออโต้ไหนมาดูดิ ตัดผมแคร์แบร์ได้ยังไงอ่ะดูดิ มือบอลมาก ออดี้ทำทำไม
ผมมันแบบยาวเกินไง
โต้ไปทิ้งเลย อุ๊ย ออดี้ตัดทำไม ตัดแคร์แบร์ทำไม ตัดทำไม
มันผมยาวเกินอ่ะ
มันผมยาวเกินออดี้รู้ไหมว่ามันแพงนะออดี้มาตัดเล่นอย่างนี้ได้ยังไงใช้อะไรตัด กรรไกรอะไรไหนมาดูดิ กรรไกรอะไรไหนมาดูดิใช้กรรไกรอะไรตัด ไหนแล้วขนมันอยู่ไหน นี่ใช่ไหมกรรไกรนี้ใช่ไหม ขนอยู่ไหน
อ่ะคนซื้อให้ก็จะเสียใจไหม
เออคนซื้อให้เสียใจไหมมาตัดแคร์แบร์อะไรอย่างเงี้ยพี่โต้ไหนดูดิ ดูดิ
ไหน
แล้วดูพี่โต้ อืมอ่ะ ล็อกแคร์แบร์ไปแล้วอ่ะ ออดี้ขา
คนซื้อให้ก็จะเสียใจไหมเนี่ย
หยุดหยุดพอโต้ให้มันโต้ให้น้อง ออโต้จะตัดหมดเลยเหรอ อุ๊ยออดี้พอเดี๋ยวพัง อะไรนะ ออดี้ตัดหนึ่งหยุด สัญญาก่อนว่าจะทำอีกไหม ห้ามมือบอล ออดี้ไม่เคยรักษาของตัวเอง ออดี้เงียบทำกิริยา แม่จะลงคลิปนี้ให้ทุกคนรู้ ออดี้ต้องพูดกับแคร์แบร์ดีๆก่อนขอโทษแคร์แบร์ก่อน
ขอโทษเคเบ
ไปตัดผมเขาได้ไงอ่ะเขาไม่ชอบทรงนี้อ่ะทรงหน้ามาเตอร์เขาไม่ชอบนะ พี่โต้ออกมา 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 ไหนเดี๋ยวเพื่อนให้ไอ้เพื่อนๆดูก่อนไหนตัดยังไงจริงๆมันเป็นยังไงโต้
จริงๆมันเป็นจริงๆมันเป็นแบบ จริงๆมันเป็นแบบผมยาวขึ้นมาอย่างนี้เลย
แบบ ไม่ไม่เออมันเท่ามันไม่เท่ากันแล้วมันยาวกว่านี้ใช่ปะ
ใช่
แล้วดูออดี้ทำดิทุกคน
ทำให้มันเป็นหน้าม้า
ทุกคนว่าแม่แหม่มต้องตีอ่ะ
นี่ดูครับ
เดี๋ยวจะไปบอกแม่อุไปบอกพี่ออมเล็ตด้วย ออโต้คืนเขาไป
แค่
อ่ะ ขอโทษก่อน
ออดี้
ขอโทษแคร์แบร์ก่อน
ออดี้อย่าหลับนะเดี๋ยวพี่เอาอันนี้ไปเขียนแคร์แบร์
ขอโทษแคร์แบร์ก่อน ขอโทษแคร์แบร์ยัง ออดี้ถ้ามีคนมาตัดผมออดี้ออดี้เป็นยังไง เสียใจปะ แล้วที่ไปตัดเขาทำไม ตัดน้องทำไม
น้องชื่ออะไรเนี่ยแคร์แบร์ชื่ออะไร
ออดี้ตัดตัดน้องทำไม เนี่ยดูดิน้องเนี่ยผมเป็นหน้าม้าเต๋อแล้วเนี่ยดูดิ ไม่เอามาเล่นแล้วนะ ให้อยู่บนห้องอย่างเดียวแล้วพอ คนให้เสียใจแล้วเนี่ยมาตัดเนี่ยไม่รักษาของตัวเองเลยสงสารน้องไหม เดี๋ยวถ้ามีอีกนะจะให้พี่โต้ไปทิ้งเลย เฮ้ยไม่ใช่จะให้พี่โต้เอาไปแอบซ่อนเลย
ไม่สงสารคนให้มั่งเลย
ทุกคนอย่าเอาเป็นตัวอย่างนะคะ ของตัวเองต้องรักษานะคะ มีคนให้มานะมาตัดเล่นมือบอลอย่างนี้ไม่ได้นะ ครั้งนี้จะให้อภัยนะ ห้ามอย่าให้เห็นตัดอีกนะ โดนแน่ๆ
ถนนดี แต่คอสะพานมันไม่ดี
ไม่น่ารักเลยแบบนี้